สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบ กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยได้รับปัจจัยบวกมาจาก การที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับที่ตอนแรกเนี่ยจะมีการประชุมเพื่อประเมินข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งนะครับระหว่างสหรัฐและก็จีน แต่ปรากฏว่าการประชุมเนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับเนื่องจากในตอนนี้เนี่ย ทางสหรัฐนะครับยังค่อนข้างพอใจกับการสั่งซื้อสินค้าของทางจีนแล้วก็อยากให้เวลากับทางจีนมากขึ้นนะครับสำหรับการสั่งซื้อสินค้าเหมือนสหรัฐก็เข้าใจนะฮะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการปิดประเทศนะฮะส่งผลให้การขนส่งต่างๆเลยต่างๆเนี่ยมันหยุดชะงักไปนะครับพอเริ่มมีการเปิดประเทศขึ้นมาเนี่ย ก็เห็นได้ว่าจีนเนี่ยก็มีการเร่งสั่งซื้อสินค้าจากทางสหรัฐเนี่ยเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับปัจจัยนี้เนี่ยมันเลยทำให้ ทางสหรัฐนะครับโอเคที่จะเลื่อนการประเมินออกไปก่อนนะครับแล้วก็ทำให้ภาพของความขัดแย้งความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยมันคลายตัวลงนะครับ ปัจจัยหลักๆเนี่ยอันนี้นะครับมันเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ตลาดหุ้นทั่วโลกในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้นะครับแต่ก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็คือตลาดหุ้นจีนนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับผมอยากจะพูดเรื่องนึงก่อนนะฮะคือเรื่องของ GDP ไตรมาสสองนะครับของประเทศไทยนะฮะเมื่อวานเนี่ยมีการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาสสองของปี สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าหดตัว สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับดีกว่าที่คาดไว้นะครับที่ตลาดคาดไว้แล้วก็รวมถึงมุมมองของ เอส ซี บี เอส ด้วยนะครับโดยทางมุมมองของ เอส ซี บี เอส เนี่ยคาดว่ามันจะหดตัวที่ประมาณ สามจุด สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจัยหลักๆที่ทำให้ GDP หดตัว ลดลงนะครับมันมาจากภาคการบริโภคนะครับที่ดีกว่าที่คาดเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ภาคการลงทุนนะครับที่ดีกว่าที่คาดค่อนข้างเยอะนะครับ คือภาคการลงทุนของเอกชนเนี่ยมันหดตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเราคาดไว้เนี่ยว่ามันจะหดตัวถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บ่งชี้ว่าการลงทุนในอนาคตนะครับมันมีโมเมนตัมการฟื้นตัวที่ดีนะครับด้านการส่งออกก็ดีกว่าที่คาดไว้เช่นกันโดยหดตัว สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่คาดไว้ประมาณสักติดลบประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการส่งออกทองคำนะครับช่วงที่ผ่านมาทองคำราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นดีมากเลยเราเลยส่งออกทองคำไปเยอะนะครับ แล้วก็พวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ส่งไปจีนกับสหรัฐเนี่ยมันก็ไม่ได้หดตัวแรงอะไรนะครับสรุปเบื้องต้นนะครับตัวเลข GDP ในไตรมาสนี้เนี่ยก็มีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีต่อเนื่องนะครับหลังจากที่เศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจในเดือนมิถุนายนเนี่ยมีการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อมองไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เศรษฐกิจไทยมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่สามประการนะครับประการแรกนะครับเรื่องนักท่องเที่ยวที่จะกลับมาไทยเนี่ย มันมีความเสี่ยงที่จะอาจจะไม่ได้ฟื้นตัวเร็วมากนะครับเนื่องจาก การ เลื่อน Travel bubble ออกไปนะครับรวมถึงกับพรกฉุกเฉินเนี่ยมันก็ยังมีการต่ออายุไปเรื่อยๆนะครับประเด็นที่สองนะครับจำนวนคนตกงานเนี่ยเริ่มเห็นมากขึ้น โดยเฉพาะอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับภาคบริการด้านการท่องเที่ยวและและการเดินทางต่างๆนะครับ ปัจจัยนี้เนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เข้ามากระทบกำลังซื้อนะครับเพราะเราอย่าลืมว่าการท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเวลามาเขาไม่ได้มาเที่ยวอย่างเดียวเขามา ซื้อของมาจับจ่ายมาทานอาหารมาอะไรกันด้วยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้เงินเนี่ย หมุนวนในเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ปัจจัยสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของค่าเงินบาทนะฮะที่อาจจะมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะครับจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์ ก็ปัจจัยนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเงินเงินบาทเนี่ยมันแข็งขึ้นนะครับมันจะทำให้การส่งออกเนี่ยฟื้นตัวได้ช้าลงประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่อง GDP ในไตรมาสสองที่ผ่านมา มาเริ่มที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐสามารถ ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมนะฮะโดยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ประมาณสัก ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใกล้ที่จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งนะฮะขาดอีกแค่สี่จุดเท่านั้น แต่ส่วนดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งแล้วนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับส่วนดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวลดลงนะครับลดลงไป แปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง จุดนะครับโดยมีปัจจัยกดดันมาจาก หุ้นในกลุ่ม น้ำมันนะครับและกลุ่มสถาบันการเงินนะครับที่มันปรับตัวลดลง นะฮะพอพอสองกลุ่มนี้เข้ามากดดันดัชนีเยอะๆหน่อยเนี่ยดาวโจนส์นี่ติดลบไปเลยนะครับ แต่ภาพรวมเนี่ยก็ดูดีนะครับปัจจัยที่เข้ามาหนุนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับมันก็มาจากภาพของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยที่มันปรับลดลงนะฮะหลังการประชุมเพื่อประเมินข้อตกลงทางการระยะที่หนึ่งเนี่ยมันถูกเลื่อนออกไปยังไม่มีกำหนดนะครับปัจจัยนี้เนี่ยเป็นปัจจัยบวกหลักๆเลยที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับและตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากขึ้นแต่ว่ามันก็มีข่าวด้านลบออกมาเหมือนกันนะครับ ข่าวด้านลบเนี่ยเป็นเรื่องของเอ่อ การเจรจานะครับเพื่อหาข้อสรุปของงบกระตุ้นเศรษฐกิจที่สภาคองเกรสเนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้ตอนนี้ทำให้นักลงทุนเริ่มกังวลแล้วเอ๊ะจริงๆมันควรจะออกมาได้ตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมละนี่ก็กลางเดือน สิงหาคมเข้าไปแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถออกได้นะครับมันก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มมีความกังวลในเรื่องนี้นะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับหุ้นในกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยเทคโนโลยีและ healthcare เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงินน้ำมันและอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยปรับตัวลดลงไปนะครับหุ้น Tesla เนี่ยบวกขึ้นมาถึง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Nvidia บวก หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ เอ็ม ดี บวก หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Zoom Video เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มที่ปรับตัวลดลงหลักๆก็เป็นสถาบันการเงินนะฮะอย่างพวก เจ พี Morgan Goldman Sachs เนี่ยปรับตัวลดลงกันมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ Exxon Mobil ก็ปรับตัวลดลงไป หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมาที่ตลาดหุ้นจีนนะครับตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเลย ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยสิบจุดหก จุดหรือประมาณ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ปัจจัยบวกหลักๆนะครับก็มาจากจากนักลงทุนเนี่ยดีใจที่ว่าเออ ตอนแรกก็มีความกังวลว่าเอ๊ะประเมินการค้าระยะที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยความสัมพันธ์ก็ตึงเครียดกันเหลือเกิน พอการประชุมถูกเลื่อนออกไปนะครับแต่หุ้นจีนเนี่ยก็ฟื้นตัวได้ดีเลยนะครับหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ปรับตัวผันผวนผันผวนกันไปนะครับนักลงทุนต่างชาติยังเข้ามาซื้อสุทธิอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานซื้อไปอีกแปดร้อยยี่สิบล้านเหรียญถือว่าซื้อสุทธิต่อเนื่องได้ค่อนข้างเยอะนะครับเมื่อวันเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ซื้อค่อนข้างเยอะเกือบพันล้านเหรียญเหมือนกัน มาเลยส่งผลให้ตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีนะครับส่วนตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับก็มีการฟื้นตัวที่ดีเช่นกันนะครับแต่ว่าดัชนีห่างเสงเนี่ยช่วงท้ายๆนะครับมันมีการลดระดับการปรับตัวลดลงคือในตลาดภาคเช้าเนี่ยดัชนีห่างเสงเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันไปมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเกือบถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอในภาคบ่ายเนี่ยก็เริ่มอ่อนตัวลงนะฮะจากแรงเทขายคือนักลงทุนเนี่ยตอนนี้นะครับถึงแม้เขาจะเบาใจในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนไประดับหนึ่งแต่ว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าแบบเอ๊ะประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะมี executive order อะไรออกมาอีกในอนาคตหรือเปล่านะครับเพราะยิ่งใกล้เลือกตั้งสหรัฐในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเอ้ยพฤศจิกายนเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ว่าทางประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยอาจจะยกระดับเรื่อง เอ่อความสัมพันธ์ ระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยให้มากขึ้นได้นะครับเพราะว่าการที่เขาแบบ มีนโยบายแบบในเชิงที่กดดันจีนเนี่ยมันจะทำให้ตัวเขาเนี่ยมีคะแนนเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ดัชนีห่างเซ็ง Tech Index ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับบวกขึ้นมา สามสิบหกจุดเจ็ด จุดนะฮะหรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้นักลงทุนยังกังวลนะครับว่าแบบเอ๊ะบริการของพวก บริษัทเทคโนโลยีจีนที่อยู่ในสหรัฐเนี่ยจะมี โดนกดดันอะไรมากขึ้นหรือเปล่าหลังจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเน้นไปกดดันที่ของ TikTok กับ Tencent เป็นหลักนะครับ มาที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัวลดลงถือว่าค่อนข้างแรงนะครับลดมา ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะตลาดหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นปรับตัวลดลงนะครับมันมาจากการประกาศตัวเลข GDP ในไตรมาสสองนะฮะที่หดตัวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับโดยหดตัวไปถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านะครับมากกว่าที่คาดไว้ที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับหดตัวสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ค่าเงินเยนนะครับที่มันแข็งค่าขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยหกจุดเก้าศูนย์ เยนในวันศุกร์นะครับมาที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ เยนในวันจันทร์นะครับสองปัจจัยนี้มันเลยเข้ามากดดันตลาดหุ้นญี่ปุ่น นะฮะ มันมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอันนึงนะครับคือองค์การส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่า เจโทร เนี่ย ได้มีรายงานว่า บริษัท ญี่ปุ่นประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังพิจารณาที่จะขยายการดำเนินธุรกิจนะครับไปที่ประเทศเวียดนามภายใน สาม ปีข้างหน้านี้ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะฮะถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักๆเนี่ยเขาต้องการลดความพึ่งพิงจีนเนี่ยเนื่องจากว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนนะครับมันไม่ค่อยดีมา สองสาม ปีละเขาก็เลยอยากจะลดความผันผวนตรงนี้ลงนะครับเวียดนามก็ เป็นเป้าหมายหลักที่ญี่ปุ่นอยากจะไปนะครับ วันนี้ตลาดหุ้นยุโรปบ้างนะครับตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับการเคลื่อนไหวเนี่ยค่อนข้างอยู่ในกรอบแคบๆถึงแม้ว่าจะได้ปัจจัยบวกจากเรื่องการเลื่อนการประเมินข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับแต่ว่าตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ถูกกดดันจากปัจจัยในเรื่องการแพร่ระบาดระลอกใหม่นะครับที่โดยเฉพาะประเทศในเศรษฐกิจสำคัญอย่างพวกฝรั่งเศสอย่างไรประมาณนี้ ระบาดกันค่อนข้างหนักนะครับมันเลยเข้ามากดดันตลาดหุ้นอยู่เหมือนกันนะครับปัจจัยบวกมันเลยบวกไม่ได้เต็มที่นะครับพวกหุ้นในกลุ่มที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับก็ยังปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงอย่างพวกสายการบินอะไรเงี้ยลบกันไปกันมากกว่า สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้น หุ้นโรงแรมอย่างเครือ Accor ก็ลบไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันกลุ่มสถาบันการเงินก็ปรับตัวลดลงนะครับปัจจัยพวกนี้มันเลยส่งผลให้ดัชนี Stoxx หกร้อยของยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ได้มากนะครับ มาที่ราคาทองคำนะครับราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ได้อย่างโดดเด่นนะครับ ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยมีปัจจัยสนับสนุนมาจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงมาที่ระดับ เก้าสิบสองจุดแปดสาม จุดนะครับ หรือลบไป ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ทองคำเนี่ยบวกดีเลยนะครับปิดไป หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนราคาทองคำนะครับมันก็มาจากค่าเงินดอลลาร์นะครับที่มันอ่อนค่าลงแล้วก็อีกอันนึงก็คือผลตอบแทนพันธบัตรนะครับ อายุสิบปีของสหรัฐที่ปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อวานมันปิดไป ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจัยนี้เนี่ยมันเลยเข้ามาสนับสนุนราคาทองคำนะครับ มันที่มุมมองค่าเงินกันบ้างนะครับ เอ่อตอนนี้เนี่ย บอนด์ยิลด์สหรัฐนะครับมันปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยนะฮะมาต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยไม่มั่นใจว่ารัฐสภาสหรัฐนะครับจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วอย่างที่คาดหวังเพราะตอนนี้ไอ้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการคลังตัวใหม่เนี่ยมันก็ยังไม่ออกมานะครับโดยภาพความเสี่ยงจากการเมืองนี้เนี่ยมันกดดันให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงมาหา ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก ส่วนค่าเงินบาทนะครับช่วงนี้ก็เคลื่อนไหวในกรอบที่กว้างขึ้นนะฮะโดยนักลงทุนต่างชาติเนี่ย กังวลกับเรื่องความผันผวนทางการเมืองของไทยเนี่ยมากขึ้นในระยะสั้นนะครับแล้วก็รวมถึงทิศทางเศรษฐกิจของไทยในอนาคตด้วยนะครับจึงมีการทยอยลดการถือค่าเงินบาทลง นะครับ สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นไทยเมื่อวานก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในช่วงเปิดตลาดนะครับแต่ว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เพียงแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับแป๊บเดียวก็ปรับตัวลดลงแล้วก็อยู่ในแดนลบไปแทบจะแบบ ตลอดการซื้อขายเลยทีเดียวนะฮะปิดตลาดก็ SET Index ลบไป หกจุดหนึ่งสี่ จุดหรือลบไป ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีนะครับสื่อสารท่องเที่ยวนะครับปรับตัวลดลงกันค่อนข้างปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับส่วนหุ้นในกลุ่มถุงมือยางนะครับโรงไฟฟ้าและค้าปลีกเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับเมื่อวานหุ้นอย่าง เอ โอ ที นะครับยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปูนซีเมนต์บวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ True นะครับบวกถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลดลงแรงมากนักนะครับ ภาพรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งนะครับว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง ประเด็นที่หนึ่งนะครับดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อยเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่ได้อีกครั้งนะครับโดย โดยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยก็เหลือเพียงแค่สี่จุดเท่านั้นก็จะทำจุดสูงสุดใหม่ได้ ประเด็นที่สองนะครับการเลื่อนการประชุม เพื่อประเมินข้อตกลงทางการค้าระยะที่หนึ่งเนี่ยส่งผลบวกต่อ sentiment ของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นจีนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้มากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับก็ เรียกได้ว่าทำจุดสูงสุด ใหม่ ทำจุดสูงสุดได้ในรอบหนึ่งเดือนนะครับไม่ใช่จุดสูงสุดใหม่นะขออภัยนะครับคือในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอแรงกดดันหลายๆเรื่องนะครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นต่อเนื่องนะครับสุดท้ายนะครับราคาทองคำเนี่ยกลับมาปรับตัวขึ้นได้โดดเด่นอีกครั้งนะฮะหลังจากที่ปรับตัวลดลงแรงกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ก่อน ราคาทองคำนะครับมีปัจจัยสนับสนุนมาจากค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงแล้วก็ ผลตอบแทนพันธบัตร สหรัฐนะครับอายุสิบปีที่ปรับตัวลดลงต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับปัจจัยเหล่านี้ก็สนับสนุนราคาทองคำได้นะฮะ สำหรับภาพรวมของตลาดการเงินทั่วโลกในวันจันทร์ก็มีประเด็นประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่รับฟังและเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ